เราจะมาดูกัปตันกับยายทวดเตะบอลนะครับ โอ้โห สวยงาม ยายทวดยายทวดเตะดูยายทวดยายทวดเตะหน่อยไปโอ้ยายทวดเต้นคุบไป ยายทวดนี่เร็วจริงๆเตะไปหนึ่งที เด็กชายกัปตันก็วิ่งมาคุบ เด็กชายกัปตันก็วิ่งมาคุบแล้วก็วางวางวางแล้วก็เตะไปยายทวดวิ่งไปหายายทวดวิ่งไปหาเออยายทวดวิ่งไปหาอุ้มมาอุ้มมาแล้วก็ปงปงแล้วก็ปงแล้วปงแล้วทำไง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 เอามายื่นให้กัปตันนะครับกัปตันก็เตะไปอีกทีหนึ่งกัปตันเตะไปทีหนึ่งนะครับกัปตันเตะไปทีหนึ่งยายทวดก็วิ่งไปหาแต่ไม่ได้นะครับอ่ากัปตันก็อุ้มมาอุ้มมาแล้วก็ปง ปงหรือเปล่าปงหรือเปล่าปงแล้วก็เตะเตะเตะตุ้มเตะไปแล้วยายทวดก็วิ่งไปยายทวดวิ่งไปยายทวดวิ่งไปยายทวดวิ่งไปเต้นคุบปรึบ ก็ยื่นให้กัปตันอีกแล้ว กัปตันก็ปงลงนะครับ กัปตันก็เตรียมปงลงแล้วก็เตะอีกครั้งหนึ่งเตะปึ้ม <laughs> ยายทวดไม่ได้เตะหรอก ยายทวดเตะไม่ได้เตะไม่เป็นวิ่งไปเอาลูกโน้นแล้วครับยายทวดวิ่งไปเอาลูกโน้นแล้วไม่ได้เตะกับเขาเออเหอขาสั้นๆกระดักกระดักเอาวิ่งนะไปเอาลูกนี้ <laughs> เอาทำไงเอายายทวดไปเอาลูกโน้นอีกแล้วยายทวดไปเอาลูกโน้นอีกแล้วนะครับเตะไปแล้ววิ่งไปเตะลูกโน้น วิ่งไปเตะลูกโน้นก็ไปเอามา ไปเอาลูกโน้นมานะครับเอา วางลงเตะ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 เอาเป้า เก่งจังเลยเก่งจังเลยอ่ะจริงจริงจริงตี เก่งจังเลยอนาคตทีมชาติอนาคตทีมชาตินะครับยายทวด แมว ยายทวดน้อยความสุขของเด็กๆครับ ความสุขของเขา ยามเช้า เตะอีกแล้วยายทวดเตะเก่งกัปตันเตะไอ้เชอ ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วนะครับเด็กๆเตรียมตัวเข้าบ้านครับผม